ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมาบ่นอะไรนิดนึง เพราะว่าเจอเรื่องมาเยอะมากของวันนี้ อันดับแรก คือตอนเช้า ขึ้นรถไปทำงาน BTS ค่ะ เช้าเลยอะแบบกะไปทำงานไม่ต้องสายอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้แบบเราไม่รู้จากความเคยชินอะ นั่งรถจากหมอชิตเพื่อจะไปลงพร้อมพงษ์ แต่รู้มาอีกทีนึง เฮ้ย กูมาอยู่ศาลาแดงแล้วอะ เฮ้ย กูมาอยู่ได้ไงศาลาแดงอ่ะ แล้วทีนี้ กูก็เข้าใจ กูผิดที่แบบว่าไม่ได้ฟังตอนที่เขาเปลี่ยนไปสยามอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ฟังใช่ไหม ก็ความเคยชินใครจะฟังล่ะ กูไม่เคยเปลี่ยนรถอ่ะ ก็เลยแบบ นั่นแหละ ก็เลยแบบว่า นั่งไปเลยค่ะ อ่านหนังสือพิมพ์ไปค่ะ หนังสือพิมพ์อะไรเงี้ย ก็นั่งอ่านไปค่ะ โผล่ที่ศาลาแดง เสร็จปุ๊บกูก็นั่งรถกลับมา เพื่อจะมาเปลี่ยนขบวนที่สยามอีก กูคิดว่ากูคงต้องเปลี่ยนขบวนที่สยามเพื่อที่จะไปพร้อมพงษ์โอเคนะ กูคิดแบบนี้ ปกติกูขึ้นมันไม่เปลี่ยนค่ะ มันไม่มีเปลี่ยนขบวนอะไรไม่มี เปลี่ยนเสร็จปุ๊บกูนั่งเปลี่ยนสายสยามนั่งไป นั่งไปเสร็จก็ ไปลงราชเทวี เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยนั่งกลับมาแบบนั่งกลับมาที่เดิมเหมือนนั่งกลับไปกลับมาอะไรเงี้ย สุดท้ายก็นั่งจากราชเทวียิงยาวมาพร้อมพงษ์ คือไม่รู้ว่ามึงจะเปลี่ยนทำไมรอบ 6:40 มึงจะเปลี่ยนขบวนทำไม กูแบบก็รีบจากกูแบบไปทำงานเช้าก็กลับมาทำงานสายอะไรเงี้ยแบบตอนเช้าก็ ไปแล้วอารมณ์เสียไปแล้วนั่นคือตอนเช้า ไปแล้วอารมณ์ แล้วทีนี้ มาตอนเย็นอีกกลับบ้าน อีนี่กลับบ้านค่ะ แล้วทีนี้ รถติดอีนี่ก็ปวดฉี่แบบทรมานอ่ะคือทรมานรถติดปวดฉี่แบบเฮ้ยกูทรมานเกือบ3 ชั่วโมง กรุงเทพเป็นอะไรที่แบบ ศิวิไลมาก นะ ฝนตกรถติดถึงฝนไม่ตกรถก็ติด ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน บางทีนะวงเวียน ที่อยู่วงเวียนบางเขน บางทีเขาก็เปิดไฟแดงมั่ง ไม่เปิดบ้างอะไรเงี้ยไม่รู้เปิดเพื่ออะไรเปิดยังถึงเปิดนะถึงไม่เปิดลืมถึงไม่เปิดคือคนเขาก็ขับรถไปเองได้ เขาก็ขับไปแบบไม่ต้องติดอะไม่มีรถติดอะ ติดแค่ขัดนิดหน่อยแต่พอมึงเปิดไฟแดงปุ๊บนะมึงติดยาวค่ะติดยาวบานแต่ไทยหางนู่นอยู่เกษตรค่ะมอเกษตรหางยาวไปนู่นติดมากตรงสะพานข้ามเกษตรโคตรติดเลยอะไม่รู้จะเปิดทำไมไฟแดง เครียดมากวันนี้โอ้โหอุตส่าห์แบบเฮ้ยอะไรอะ ชีวิต มาบ่นแค่นี้แหละ อยากจะบ่น อารมณ์เสีย บายบาย